สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาชมการแสดงทางยุทธวิธี การเข้าจับกุมผู้ต้องหาของตำรวจสายตรวจ และหน่วยปฏิบัติการพิเศษของกองบังคับการปราบปรามนะครับ
ค่ะจึงได้ขับรถออกออกติดตามรถยนต์ของกลุ่มผู้ต้องสงสัยที่ขับรถหนีค่ะ ปรากฏว่าทันใดนั้นค่ะ รถยนต์ของกลุ่มผู้ต้องสงสัยได้ขับรถสวนทางกับรถยนต์สายตรวจ เจ้าหน้าที่สายตรวจจึงได้ใช้ทักษะการขับรถ aggressive driving ค่ะ ซึ่งเป็นการขับรถถอยหลังนะคะ แล้วกลับรถ J-turn เพื่อติดตามรถยนต์ของกลุ่มคนร้ายอย่างทันท่วงทีนะคะ
หลังจากที่ทางผู้บังคับบัญชาทราบเหตุครับ มอบให้งานสายตรวจวิเคราะห์ข่าวครับ ใช้รถควบคุมสั่งการเคลื่อนที่ ซึ่งเป็นการจำลองระบบควบคุมห้อง Real Time Crime Center ลงมาอยู่ในรถยนต์คันนี้ครับ เพื่อรองรับให้ผู้บังคับบัญชาเหตุการณ์ใช้ในการบริหารเหตุการณ์ในครั้งนี้ครับ
ซึ่งภายในรถคันนี้นะคะ อยู่ด้านขวามือของน้องๆทุกคนนะคะ จะบูรณาการติดต่อการสื่อสารทุกช่องทางค่ะทำให้สามารถทำงานร่วมกันอย่างไร้รอยต่อ เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติในพื้นที่ได้อย่างท่วงทีค่ะ รวมไปถึงยังมีโดรน tower ค่ะ ซึ่งเป็นโดรนประจำรถค่ะ ให้ชุดปฏิบัติการพิเศษหนุมานเข้าพื้นที่รายงานตัวต่อผู้บังคับบัญชาการเพื่อช่วยเหลือและสนับสนุนการปฏิบัติการในครั้งนี้ค่ะ
มาแล้วครับ ตอนนี้หน่วยปฏิบัติการพิเศษหนุมานนะครับ มาถึงที่เกิดเหตุเป็นสถานการณ์จำลองนะครับ เป็นการแสดงนะครับผม นี่ครับ บริเวณบรรยากาศภายในพื้นที่การทำการแสดงนะครับ น้องๆนักเรียนชมการแสดงก็ตื่นตาตื่นใจนะครับ การแสดงค่อนข้างจะตื่นเต้นนะครับ เสียงค่อนข้างดังนะครับ มีทั้งเสียงทั้งควันนะครับ ทั้งการพากย์ของผู้บรรยายนะครับ ตื่นเต้นไปกับเหตุการณ์ที่จำลองขึ้นมานะครับ มีตกใจบ้างครับ บางครั้งนะครับ นี่ครับ ควันเต็มเลยครับ เข้าพื้นที่ไปแล้วนะครับสำหรับหน่วยปฏิบัติการพิเศษหนุมานนะครับ เข้าไปค้นหาคนร้ายครับ
เป็นการโจมตีเป้าหมายเพื่อทำลายคนร้ายครับผม ตอนนี้ชุดหนุมานอยู่ระหว่างขั้นตอนที่จะ breaching ประตูบานสุดท้าย ด้วยปืนลูกซองยิงเข้าไปที่ระเบิดประตูครับผม
การแสดงหรือการสาธิตจับกุมคนร้ายก็จบเรียบร้อยแล้วนะครับ
ภาพที่น้องๆเห็นขณะนี้ครับ เจ้าหน้าที่สาธิตทุกนายที่ยืนหันหลังให้ขณะนี้ไม่ใช่อายครับ แต่เป็นหลักของความปลอดภัยของการใช้อาวุธในการฝึกทุกครั้งก่อนและหลังการฝึกครับ การปฏิบัติทั้งหมดเจ้าหน้าที่จำเป็นที่จะต้องมีการตรวจสอบอาวุธปืนของตนให้ปลอดภัยให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้ โดยจะหันแนวปืนไปที่ทางที่ปลอดภัยในขณะที่ทำการเคลียร์กระสุนปืน จนจะต้องแน่ใจครับว่าไม่มีกระสุนปืนบรรจุอยู่ในรังเพลิงอย่างแน่นอนครับผม
ค่ะทุกส่วนเชิญเข้าแถวเลยนะคะ
กองบังคับการปราบปรามขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่งครับได้ให้โอกาสเราได้นำเสนอขีดความสามารถศักยภาพของหน่วยไม่ว่าจะเป็นห้อง Real Time Crime Center ครับสนามยิงปืนหนุมานพิพิธภัณฑ์ museum ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเจ้าหน้าที่สาธิตอีกครั้งหนึ่งครับผมขอบคุณมากครับ
การแสดงและการสาธิตก็เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นพิธีการช่วงสุดท้ายนะครับ ก่อนจะเดินทางกับโรงเรียนนายร้อยตำรวจครับ นี่ครับ มีการถ่ายรูปร่วมกันนะครับ ด้านหน้าตึกกองบัญชาการสอบสวนกลางครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาเตรียมตัวกลับแล้วนะครับ ออกเดินทางออกจากลานจอดรถบริเวณแดนเนรมิตกันแล้วนะครับ ขบวนรถบัสมีจำนวน แปด คันนะครับ ขบวนค่อนข้างยาวครับ ก็ต้องมีเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกนะครับ เพราะว่าจะได้ปลอดภัยกับผู้ใช้รถใช้ถนนครับ ด้านซ้ายมือเป็นกองบัญชาการสอบสวนกลางนะครับผม นะครับ ตอนนี้เราก็กลับมาถึงโรงเรียนแล้วนะครับ ก็เป็นภารกิจสุดท้ายที่จะได้ดูแลน้องๆ วันที่ สิบสอง กันยายนนี้ก็จะสำเร็จหลักสูตรการอบรมกันแล้วนะครับ จะต้องแยกย้ายกันไปทำงานแล้วครับผม สวัสดี